เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้มาดูกันว่า แล้วกลุ่มประชาชนคนทั่วไป เฟสสอง ลงทะเบียนทางรัฐ ที่ลงทะเบียนกับแอปทางรัฐ แล้วจะได้รับเงินเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น หรือ ห้าพัน บาท ล่าสุดมีข่าวลือว่าจะได้รับแค่ ห้าพัน บาทนะคะ วันนี้มาอัปเดตแอปทางรัฐว่าไปถึงไหนแล้วข้อมูลล่าสุดนะคะสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจกเงินให้คนไทยเท่าไหร่ เป็นเงินสดเงินดิจิทัล Wallet ได้เงินวันไหนที่แน่ๆได้ หนึ่งหมื่น หรือได้ ห้าพัน บาท มาอัปเดตเงื่อนไขการใช้เงินซื้ออะไรได้บ้าง ก่อนหน้านั้นสำหรับเงินดิจิทัล Wallet จะมีรายการที่ซื้อไม่ได้นะคะ และจะมีข้อจำกัดในการใช้เงินไม่เหมือนกลุ่มเปราะบางได้เป็นเงินสดซื้ออะไรก็ได้ซื้อที่ไหนก็ได้นะคะสำหรับ ดิจิทัล Wallet ก็คือความหวังของคนไทยทั้งประเทศ ตามติดทุกความเคลื่อนไหวหลังจากที่รอมานานนะคะ มาเช็คกันว่าเฟสสองสำหรับประชาชนคนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ล่าสุดข้อมูลไปถึงไหนแล้วสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือชื่อโครงการเดิมเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สำหรับเฟสสองกลุ่มประชาชนคนทั่วไป คนลงทะเบียนทางรัฐเปิดอัปเดตแอปไปถึงไหนกันแล้วนะคะ เข้าแอปทางรัฐนะคะ ตรวจสอบสถานะระบบก็จะแสดงผล เปิดหน้าแรกทุกคนค้างอยู่ขั้นตอนที่สาม สี่ แก้ยังไง แปลว่าอะไร จะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาททุกคนไหม ถ้าผ่านคุณสมบัติได้รับสิทธิ์นะคะเช็คสถานะกันนะคะ หากอยู่ในสถานะที่สาม คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ สถานะที่สี่ คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์ หากอยู่ในสถานะที่ห้า คือได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัล Wallet นะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดแอปทางรัฐได้ทั้งสองระบบทั้ง iOS และ Android นะคะทีนี้มาดูการอัปเดตล่าสุดตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัลประชาชนคนทั่วไปได้เงินวันไหน เงินดิจิทัลเข้ากี่โมง มีใช้ในปีนี้หรือปีหน้า ล่าสุดนะคะ ล่าสุดนะคะ อัปเดตจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผย การดำเนินโครงการเงินดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สองน่าจะไม่ทันภายในปีนี้เนื่องจากติดปัญหาเรื่องระบบ ส่วนจะทันไตรมาสแรกของปี หกแปด หรือไม่นั้นไม่อยาก ไม่อยากให้ใช้เวลามาเป็นตัวเร่งรัด แต่จะรีบที่สุดตามความต้องการของประชาชน แล้วการกลับมาของเงินดิจิตอล Wallet สำหรับแจกคนไทย ในเฟสที่สองต้องได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท หรือครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าพัน บาท ซึ่งมีข่าวลือหนาหูมากนะคะ ว่าจะเป็น ห้าพัน บาท มีความเป็นไปได้ที่วงเงินจะลดลงจาก หนึ่งหมื่น บาท อาจจะเป็น ห้าพัน บาท หากวงเงินในการดำเนินโครงการในครั้งเดียวสูงเกินไป และต้องเร่งเครื่องทางการคลังจนเกินไป อาทิการใช้งบกลาง ดังนั้นจึงอาจมีความจำเป็นต้องแบ่งจ่ายเป็นหลายระยะ ทีนี้เราก็มาย้ำเตือนกันว่าเงื่อนไขการใช้เงิน หากไม่ได้แจกเป็นเงินสดได้เป็นเงินดิจิทัล Wallet ซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อมือถือได้หรือไม่นะคะ อ้างอิงจากข้อมูลเดิมที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สินค้าทุกประเภท สินค้าทุกประเภทสามารถเข้าร่วมโครงการได้ ยกเว้นสินค้า Negative List ที่ไม่สามารถซื้อได้นะคะ ซึ่งก็ได้แก่สลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อม ผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อม บัตรกำนัล บัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถือและเครื่องมือสื่อสารนะคะทั้งนี้นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีด้านการประชาสัมพันธ์ก็ได้เปิดเผยว่าประชาชนที่ได้รับเงินกลุ่มแรกนำไปซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเช่นข้าวสารบางส่วนก็นำเงินที่ได้ไปซ่อมแซมหรือใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานในขณะที่ผู้สูงอายุบางคนก็จะเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือเพื่อใช้จ่ายด้านสุขภาพซึ่งสอดคล้องกับความตั้งใจของรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบาง ท้ายสุดหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนหรือ จี ซี ซี สายด่วน หนึ่ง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  เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท กระเป๋าเงินดิจิทัล ดอท รัฐบาลไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวอลเล็ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช นี่คือความคืบหน้าสำหรับกลุ่มประชาชนคนทั่วไป ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปทางรัฐ ล่าสุดจะได้รับกันคนละเท่าไหร่ ได้เงินวันไหนนะคะที่แน่ๆ จะได้ หนึ่งหมื่น บาทหรือ ห้าพัน บาท อัปเดตเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด